สวัสดียามเช้าที่เมธาวลัยนะคะ ที่โรงแรมเมธาวลัยนะคะ หาดชะอำนั่นเองค่ะ เช้านี้นะคะก็มาชมบรรยากาศเช้าๆนะคะ ตะวันกำลังขึ้นอย่างสวยงามนะคะ ที่หาดชะอำค่ะ แล้วก็เช้านี้นะคะ พวกเราก็จะมาเก็บบรรยากาศนะคะ โดยการไปเช่านะคะ รถจักรยานนะคะ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ ค่ะเช้านี้นะคะพวกเราก็มาเช่ารถที่หาดชะอำใต้นะคะที่ อยู่ทางเส้นชะอำใต้ของถนนนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะถีบจักรยานไปผ่านที่โรงแรมเมธาวลัยนะคะ ที่พวกเราพักอยู่นะคะ ค่ะสำหรับโรงแรมเมธาวลัยนะคะ ก็คืออยู่หาดชะอำเหนือนั่นเองนะคะ พวกเราก็ถีบจักรยานนะคะ ผ่านมาที่หน้าโรงแรมนะคะ ในช่วงเช้าๆนะคะ ก่อนไปทานอาหารเช้านะคะ ก็ออกกำลังกายกันนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ของหาดชะอำยามเช้าค่ะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะก็ร่มรื่นนะคะแสงแดดก็ยังไม่ร้อนจัดนะคะก็เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบแล้วก็ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะก็เหมาะสำหรับที่จะออกกำลังกายด้วยในยามเช้านี้นะคะ ค่ะสำหรับช่วงเช้านะคะที่ทะเลริมหาดชะอำนะคะก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะคะ เรียงรายตามริมถนนนะคะก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีอาหารเช้าทานกันนะคะเยอะเต็มถนนไปหมดเลยค่ะแต่พวกเรานะคะก็กลับไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมนั่นเองค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ